สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือความสัมพันธ์นี้เราควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี ก็มีไพ่เลือกทั้งหมดสามใบเช่นเดิมนะคะ จะเลือกจากใบที่ดูสายตามากที่สุด หรือว่าจากสัญลักษณ์ที่หนึ่งวางไว้ก็ได้นะ มีอันนี้ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองค่ะ แล้วก็ใบที่สาม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในของแต่ละใบกัน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม สำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะความสัมพันธ์นี้มันเป็นช่วงระยะเวลาของการเริ่มต้นนะคะ มันเป็นแค่การแบบได้เรียนรู้กันและกัน ถามว่าเราควรไปต่อไหม เรายังสามารถไปต่อกับคนนี้ได้อะค่ะ เพราะว่า มัน มัน มันเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นช่วงที่ไม่ดีหรือว่าดีอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นช่วงของการทำความรู้จักกันมากกว่า ก็ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังอยากมีคนให้คุยให้หัวใจได้กุ๊กกิ๊ก ก็ลองเปิดโอกาสให้คนนี้ได้เข้ามาคุยไปก่อนก็ได้ไม่เสียหายค่ะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่สองนะคะ ว้าว สิบถ้วยความสัมพันธ์นี้ ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ควรไปต่ออย่างยิ่งค่ะ ปลายทางคือความสุขความสมดุลความอิ่มเอมใจ ความสัมพันธ์นี้มันจะนำเราไปสู่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราเจอ คนที่เข้ามาเติมเต็มมาคอย support มาคอยดูแลให้ความรักความห่วงใยเราเป็นความรักที่สร้างพลังงานที่ดีให้กับเรามากๆเลยค่ะอิจฉาคนที่เลือกกล่องนี้มากๆค่ะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้เราควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้เป็นไพ่ Six of Hearts เนอะ อืม สำหรับความสัมพันธ์นี้หนึ่งมองว่าคนที่คุณกำลังดิวด้วยหรือว่าคิดถึงอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่เราเคยมีความผูกพันเคยเจอกันมาแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่า คนที่เราเคยมองกันผ่านตาเก่าๆมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะมีการได้กลับมาเจอกัน รียูเนียนกัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่า อืม เราควรจะกลับไปสานต่อความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งดีไหม ความรักมันจะแบบโอเคไหม หรือมันจะกลับไปแย่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าถามเราเราก็ยังมองว่า มันเป็นช่วงของ การที่คนคนนี้ทำให้เราได้คิดถึงความทรงจำเก่าๆที่มันทำให้เรายิ้มได้อะค่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนเลยว่าถ้าเขาเคยทำให้เรา รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจมา เราพร้อมที่จะกลับไปเจออารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นอีกหรือเปล่า แต่ถ้าเขาเคยเป็นคนที่เข้ามาดีลกับเรา แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราอาจจะแบบไม่สามารถตอบรับอะไรเขาได้อะ แล้วเขาก็ยังคงมีความรู้สึกดีให้กับเรา อันนี้ก็อาจจะลองเปิดโอกาสให้เขาได้ทำความรู้จักแล้วเราก็ได้เรียนรู้กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ไม่เสียหายค่ะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับทั้งสามคำทำนายก็ขอให้ทุกคนมีเรื่องราวความรักดีๆ ขอให้เจอความสัมพันธ์ที่มีพลังที่ดีมาสู่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย